อันนี้นะเป็น HD ครับตัวนี้นะ MultiTech อะไรเนี่ย ข้างในไส้ในก็เหมือนของฟอร์มูล่าตระกูลอะไรต่ออะไรเนี่ย เหมือนกันละเกิน ตอนนี้ งานมาในภาคไฟพังมาอยู่นะครับ มี R ไหมนะครับเฟสก็ถอดมาเรียบร้อยตอนนี้ เราก็ เดี๋ยวเตรียมจัดการ R เรียบร้อยแล้วก็ทรานซิสเตอร์ตัวที่ไหม้ให้เรียบร้อยก่อนก็มาจัดการกับรูปแบบต่อไปพวกขั้นตอน step การวัดแรงดันไฟวัดรูปคลื่น นะครับ ทำชิ้นงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อง่ายต่อ ความตรวจเช็คของเรา เดี๋ยวรอดูไปสักครู่ นี่หลังจากที่ทำการแก้ไขชุดไดที่พังเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็ให้จ่ายไฟเข้า นะครับ เดี๋ยวโทษที อันนี้เข้ามาสู่ตอนที่แก้ ไทเตอร์ไดเรียบร้อยใส่ R socket มาแล้วนะครับ ก็ทำมันเดิมๆจ่ายไฟเข้าไปก่อน นะครับ ไฟเข้าไปแล้วโอเค ก็ ทำมันเหมือนเดิมนะครับแต่มุมกล้องมันจะแคบจังเลย จะไม่เห็นได้เอ่ย ตั้งให้ตรงนี้ สำหรับผู้เริ่มต้นละกัน นะครับ วัดตรงขาเกตมันนะครับ เหมือนเดิมเนาะ เลย ก็จะได้4โวลต์หน่อยๆนะครับ เราอยากเห็นรูปคลื่นแล้วก็ใช้สโคปทิ่มเข้าไป นะครับ ทิ่มเข้าไปแล้ว ก็จะเห็นรูปคลื่นเขา มา แล้วนะ คลื่นก็ต้องไม่ยักไม่งออะไรนะครับเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามทั้งสองฝั่งนะ เดี๋ยวค่อยใส่เฟสลุยกันต่อไป นะครับ ดูต่อไป ครับหลังจากใส่เฟสไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ on เครื่องทำงานแล้วนะครับตอนนี้เสียงก็พัดลมจาก switching ของผมนั่นแหละนะ ตอนนี้ ลูกคลื่นเนี่ยก็ ปกติดีนะ เดี๋ยวปรับให้มันสูงๆสักหน่อยหนึ่งนะ มันมีสไปร์รบกวนทั้งบนและล่างนะครับ ดูตัวบนก็บอกค่าความถี่ค่าความกว้าง ค่า การ on บวกลบ duty cycle นะปกติอยู่แล้วนะนี่ก็ไม่มีอะไรก็ประกอบตัวลูกค้าได้เลย นะครับ นี่ก็ทำให้ดูนำทางครับทำมาหลายปีนะครับ นั่นนี่บางคนก็ว่าบางอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรหลังๆก็ ต้องหาทุนสนับสนุนร้านนะครับ อยากรู้ลึกๆก็ มีขายนะครับเล่มซ่อมของผมโดยตรงทางนี้นะครับตัวซ่อม ตัวโมก็ยังมีอยู่ซื้อได้ครับติดต่อตาม ชื่อที่อยู่ด้านล่างตาม YouTube นี่นะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะเดี๋ยวเจอกัน อันต่อไปละกันนะครับ ก็มันก็เหมือนเดิมนะครับอาการถ้าลงลึกๆมากกว่านี้ก็ต้องในแผ่นที่ทำขายตรงนี้ก็ลงได้เท่านี้ ครับ สวัสดีครับ